ค่ะ มีคนไข้ถามมานะคะผลิตภัณฑ์แชมพูที่โฆษณาเป็นออร์แกนิกเนี่ยคือมันเป็นยังไงนะนะคะแล้วก็มีความแตกต่างกับแชมพูทั่วๆไปในท้องตลาดยังไงบ้างนะคะ ทีนี้ต้องรู้ก่อนว่าคำว่าออร์แกนิกเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะพูดขึ้นมาว่าออร์แกนิกก็เป็นลักษณะของออร์แกนิกคือคำจำกัดความคำว่าออร์แกนิกเนี่ยหมายถึงว่าสามารถทำให้เกิดขึ้นมาโดยใช้เคมีหรือใช้สารพิษหรือใช้กระบวนการทางเคมีเนี่ยน้อยที่สุดนะคะ ซึ่งไม่เหมือนกับคำว่าธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติคือ natural นะคะ ยกตัวอย่างคำว่าธรรมชาติ แชมพูจากธรรมชาติ เช่น เอาลูกมะกรูดนะคะ มาเผาไฟมาขูดผิวแล้วไปต้ม แล้วได้ออกมาเป็นแชมพูมะกรูด อันนั้นคือธรรมชาติ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราเอาผลมะกรูดนะคะ เอามาสกัดนะคะ มีการสกัดเข้าสู่กระบวนการทางเคมีบางอย่างเนี่ย สกัดออกมาเป็นน้ำมัน หรือสกัดออกมามาเป็นสารที่จะช่วยให้ความหอมเป็น essential oil หรืออะไรก็แล้วแต่ อันนั้นเนี่ยจะเป็นกระบวนการที่เราอาจจะเรียกว่าออร์แกนิก ถ้ากระบวนการนั้นมีเรื่องของการใช้สารเคมีที่เป็นพิษนะคะ หรือการ ปล่อยสารพิษลงสู่ธรรมชาติน้อยที่สุดเราก็จะเรียกว่าออร์แกนิก เพราะฉะนั้นคำว่า natural คือธรรมชาติ คำว่าออร์แกนิกเนี่ยมาจากธรรมชาติ แต่จะใช้กระบวนการเคมีน้อยที่สุดนะคะ ทีนี้ ขั้นตอนการที่จะบอกได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์นั้นเนี่ยเป็นออร์แกนิกมากน้อยแค่ไหนนะคะ ตรงนี้มันจะต้องมีมาตรฐานอยู่ ซึ่งเราสามารถที่จะไปหาอ่านได้นะคะ ในรายละเอียดตรงบทความตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหมอขึ้นไว้ให้ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกรมวิชาการเกษตรนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเข้าไปศึกษาดูได้นะว่าเมื่อไหร่เราจะเรียกว่าออร์แกนิก ทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่เขาขายในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ย ก็คือบางอันเนี่ยก็เคลมว่าเป็นออร์แกนิก แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ออร์แกนิก ถ้าเมื่อไหร่ที่มีสารตั้งต้นที่อยู่ในผลิตภัณฑ์เป็นลักษณะของออร์แกนิกน้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เราจะไม่สามารถเคลมว่าเป็นออร์แกนิกได้นะคะ ต้องอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่อยากจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นออร์แกนิกจริงหรือเปล่านะคะ ก็ต้องจะต้องดูที่ฉลากนะคะ ที่อยู่ข้างขวดนะคะ ว่าได้รับมาตรฐานที่เป็นออร์แกนิกหรือไม่ แล้วมาตรฐานออร์แกนิกที่ได้เนี่ยเป็นมาตรฐานในประเทศ หรือมาตรฐานนอกประเทศนะคะ มันก็จะมีการจัดระดับความ สำคัญตรงนั้นมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ที่เป็นออร์แกนิก ถ้าเป็นออร์แกนิกมาตรฐาน สากลเลยเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาจะต้องกลับไปดูตั้งแต่แหล่งผลิตนะคะ แหล่งผลิตเนี่ย เช่นผลิต แชมพูที่มีส่วนผสมของมะกรูด หรือส่วนผสมของโสม ก็จะต้องกลับไปดูที่แหล่งผลิตว่าฟาร์มนะคะ ที่ปลูกตรงนั้นเนี่ยใช้น้ำจากไหน เป็นน้ำที่มีสารพิษเจือปนไหมนะคะ มีการใช้สัตว์หรือใช้อะไรอย่างอื่นเนี่ยที่สารเคมีหรืออะไรเนี่ยในการเพาะปลูกหรือไม่ คือมันต้องลงไปละเอียดขนาดนั้นเลยนะ ถึงจะได้แบบว่าตาที่เรียกว่าออร์แกนิกขึ้นมา เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ออร์แกนิกเนี่ยมันจะหายากนะคะ แล้วก็จะมีราคาแพง เพราะว่าต้นทุนในการผลิตจะสูงมากนะคะ เพราะฉะนั้น อ่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ ก็อาจจะต้องเป็นอะไรที่ผู้บริโภคควรจะติดตามและทำการศึกษา บางทีเราฟังโฆษณาเนี่ย บางทีก็อาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ ไม่ใช่ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ